เอาแล้วสิ ก่อตัวอีกแล้ว พายุหมุนเขตร้อน ลูกที่ ยี่สิบ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พายุหิน โดยนะครับก่อนอื่น เดี๋ยวเราจะไปดูในด้านของภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันก่อน ภาพข่าวแรก เมื่อวานนี้โดยนะครับจากสถานการณ์ได้เกิดฝนตกหนักเกือบตลอดทั้งคืนทำให้มีน้ำสะสม อยู่ภายในบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยขอนแก่น ตำบลห้วยไร่ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ จึงทำให้ทางด้านเขื่อน ได้เปิดประตูการระบายน้ำเพื่อระบายน้ำออกจากเขื่อน ตามที่เห็นในภาพนะครับ เนื่องจากน้ำมีปริมาณที่มากและไหลแรงกว่าเดิมสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มีบ้านอยู่บริเวณริมน้ำหรือใกล้กับบริเวณริมน้ำขอให้เคลื่อนย้ายข้าวของขึ้นสู่ที่สูงโดยด่วน เพื่อป้องกันผลกระทบที่จะเกิดขึ้น บริเวณตำบลบ้านติ้ว ตำบลห้วยไร่ ตำบลบ้านหวาย ตำบลบ้านโศก ขอแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชน และฝากประชาสัมพันธ์บอกต่อนะครับ เนื่องจากเขื่อนปากห้วยขอนแก่น ได้เปิดประตูการระบายน้ำฉุกเฉิน พื้นที่ต่ำขอให้เตรียมตัวรับมือกันไว้ด้วยนะครับขอบคุณภาพข่าวจากคุณแซมคนเดิมไงจะใครล่ะ นอกจากนั้นแล้ว ในด้านของฝนตกหนัก ที่บริเวณปลวกแดง วังตาผินซอยสุพรรณ ก่อนถึงแยกไฟแดง ดับเบิลยู เอช เอ อันตรายมากๆนะครับ เนื่องจากเกิดน้ำท่วม บริเวณผิวการจราจร รวมถึงเสาไฟฟ้าได้หักโค่นลงมา ซึ่งเป็นอันตรายต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชน ในเขตพื้นที่บริเวณดังกล่าว ก็ขอแจ้งเตือนนะครับ ในพื้นที่ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของไฟฟ้ารวมถึงน้ำที่อาจจะเกิดอันตรายต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้นะครับผม รวมถึงที่บ้านวังใหม่หมู่ที่หก ตำบลวังสวาบ อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น ได้เกิดน้ำท่วมน้ำหลากจากเหตุฝนตกหนักตลอดทั้งคืนที่บริเวณภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น โดยบ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหายหลายหลัง เพราะน้ำได้มาเร็วนะครับ จนเกินกว่าที่จะเก็บของได้ทัน และนะครับเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลากลางคืน ก็เรียกได้ว่ายากที่จะตั้งตัวได้ทันนะครับผม ขอบคุณภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านโดยก่อนที่เราจะไปดูในด้านของภารกิจการติดตาม พายุหมุนเขตร้อน ลูกที่ ยี่สิบ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดี๋ยวเราจะมาดูในด้านของการพยากรณ์อากาศประจำวันกันก่อนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ตั้งแต่เมื่อวานนี้ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม จนถึงวันนี้ ยี่สิบสอง ตุลาคม และในวันพรุ่งนี้อีกวันนะครับ ยี่สิบสาม ตุลาคม บริเวณพื้นที่ไหนที่เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองกันแล้วบ้าง ฝนรินดินปรอยๆต่อเนื่องติดต่อกันนานหลายชั่วโมง บริเวณพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝน ได้ยินแต่เสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าฟ้าแลบ เสียงฟ้าฟาด ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าว คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับเนื่องจากในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ระลอกหนึ่ง จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคเหนือทางตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน รวมถึงบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนบนแล้วในขณะนี้ ประกอบกับมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ในระยะแรกและจะมีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าวขอให้ระมัดระวังในเรื่องของฝนตกหนักลมกระโชกแรงอาจจะทำให้เกิดอันตรายจากฝนตกหนักรวมถึงปริมาณฝนตกสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในระยะนี้ ในด้านของการคาดการณ์ฝนในวันนี้มากที่สุดอยู่ที่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันออกรวมถึงภาคใต้ฝั่งตะวันตกและกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ รองลงมาที่บริเวณภาคกลางฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และฝนน้อยที่สุดของวันนี้อยู่ที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนจะมีบริเวณพื้นที่จังหวัดไหนบ้างเดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับในด้านของการคาดการณ์ฝนในวันนี้ ยี่สิบสอง ตุลาคมภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักลมกระโชกแรงในบางพื้นที่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่ น่านอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนัก จะมีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ โดยจะเน้นทางตอนล่างของภาค ไล่มาเลยนะครับ ตั้งแต่บริเวณจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี แต่นะครับ ไม่ใช่ว่าทางตอนบนจะไม่มีฝนตกฟ้าคะนองเลย มีได้ แต่มีแค่ในบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในด้านของภาคกลาง ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนัก จะมีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ บริเวณชัยนาท กาญจนบุรี สุพรรณบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในด้านของภาคตะวันออก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนัก จะมีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และยะลา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันตก ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ในด้านของภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ในด้านของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนัก จะมีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ ในบางเขตนะครับเข้ามา โดยจะเน้นในช่วงบ่ายจนถึงค่ำ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อไปนะครับแอดมินจะพามาติดตาม ในด้านของการก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อน ลูกที่ ยี่สิบ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือพายุหินนั่นเองนะครับ โดยจากการคาดการณ์ของโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ คาดว่า ถ้าในระยะเวลาก่อนหน้าที่จะเกิดพายุลูกนี้ บริเวณทะเลจีนใต้ หรือมหาสมุทรแปซิฟิก ไม่มีพายุลูกใดก่อกำเนิดขึ้น ซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำ หรือนะครับ พายุลูกนี้จะได้ชื่อว่าพายุหินโมรา ซึ่งนะครับ แปลมาจาก ในด้านของพายุหมาเหล่า ซึ่งจะเป็นพายุหมุนเขตร้อน ลูกที่ ยี่สิบ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจะก่อตัวในอีก สอง วันข้างหน้านะครับ คือในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบสอง นาฬิกาเป็นต้นไป จะเริ่มมีกระแสลมหมุนเกิดขึ้นบริเวณด้านตะวันตกของฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์ทางตอนล่าง เคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง มุ่งหน้าบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง เคลื่อนที่ลัดล้อบริเวณทะเลจีนใต้ และหลังจากนั้นจะค่อยๆเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้าๆ คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเวียดนามทางตอนล่าง บริเวณเมืองยาจางประเทศเวียดนาม ในเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม และหลังจากนั้นนะครับกลุ่มฝนจะเคลื่อนตัวเข้ามาก่อนจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนหินโมลานะครับ ตั้งแต่ในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม จะเริ่มมีกลุ่มฝนเล็กน้อย เคลื่อนตัวเข้ามาสู่บริเวณเวียดนามทางตอนกลางจนถึงตอนล่าง และหลังจากนั้นในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม กลุ่มฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง ก็จะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณเวียดนามทางตอนกลางจนถึงตอนล่าง หลังจากนั้น ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม กลุ่มฝนปานกลางถึงหนักจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณเวียดนามทางตอนกลางจนถึงตอนล่าง และหนักมากจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณเวียดนามทางตอนล่าง หลังจากนั้นจะเริ่มส่งอิทธิพลทำให้บริเวณประเทศลาวมีฝนตกเพิ่มมากขึ้น รวมถึงประเทศกัมพูชาในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อย หลังจากนั้น ยี่สิบแปด ตุลาคม จะเน้นเป็นกลุ่มฝนปานกลางถึงหนักและหนักมาก และจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณประเทศกัมพูชา เวียดนามทางตอนกลางจนถึงตอนล่าง รวมถึงบริเวณประเทศลาวทางตอนล่าง หลังจากนั้นในด้านของกลุ่มฝนจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุม ตั้งแต่เวียดนามทางตอนกลางจนถึงตอนล่าง ลาวทางตอนล่าง กัมพูชาทั้งหมด และภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างในบางพื้นที่ โดยจะเน้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างด้านตะวันออกก่อน หลังจากนั้นในด้านของกลุ่มฝนตกหนักถึงหนักมาก จะเคลื่อนตัวเข้าสู่กัมพูชาด้านตะวันตก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันออก บริเวณแนวจังหวัดอุบลราชธานีและศรีสะเกษที่ติดกับแนวเขตประเทศลาว รวมถึงนะครับศรีสะเกษที่ติดกับแนวเขตประเทศกัมพูชา หลังจากนั้นในด้านของกลุ่มฝนตกหนักถึงหนักมาก จะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าปกคลุม ตั้งแต่บริเวณจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี รวมถึงบริเวณจังหวัดสระแก้ว จันทบุรี ตราด หลังจากนั้นในด้านของกลุ่มฝนตกหนักถึงหนักมาก จะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุม บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันตก แนวบริเวณจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา รวมถึงแนวบริเวณภาคตะวันออกทางตอนบน แนวบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี นครนายก สระบุรี และจะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล หลังจากนั้นเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา ยี่สิบเก้า ตุลาคม กลุ่มฝนจะเริ่มมีการกระจายตัว ทั่วบริเวณประเทศเวียดนามทางตอนกลางจนถึงตอนล่าง กัมพูชา รวมถึงบริเวณประเทศลาวทางตอนล่าง และบริเวณประเทศไทยทางตอนบน โดยกลุ่มฝนตกหนักถึงหนักมาก จะเน้นบริเวณประเทศไทย ประเทศกัมพูชา รวมถึงเวียดนามทางตอนกลางจนถึงตอนล่าง หลังจากนั้น ในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนของวันที่ สิบเก้า ตุลาคม กลุ่มฝนจะเคลื่อนตัวจากบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคกลางด้านตะวันตก ภาคตะวันตก ไล่ลงมาเลยนะครับ ตั้งแต่บริเวณจังหวัดตาก จนถึงบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี หลังจากนั้นในด้านของกลุ่มฝนก็จะค่อยๆเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณประเทศเมียนมาต่อไป และนะครับ ในด้านของหย่อมฝนนี้อาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุไซโคลนในระยะต่อไปนะครับ ในด้านของกลุ่มฝนก็จะมีตกหนักตกนานตกแช่ บริเวณประเทศไทยทางตอนบน ส่วนกลุ่มฝนตกหนักถึงหนักมาก ก็จะเน้นบริเวณภาคกลาง โดยเฉพาะบริเวณภาคกลางฝั่งตะวันตก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ทางตอนบนในบางพื้นที่ โดยจะมีกลุ่มฝนอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ โดยสรุป ยี่สิบสอง จนถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม ยังมีกลุ่มฝนเกิดขึ้นบริเวณประเทศไทย หลังจากนั้นในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม กลุ่มฝนบริเวณประเทศไทยทางตอนบนจะลดลง ส่วนบริเวณภาคใต้ยังคงมีกลุ่มฝนเข้ามาในบางช่วงนะครับ และบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ก็จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยเป็นระยะระยะนะครับผม ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน และเตรียมตัวรับมือในด้านของพายุหินโมรา พายุหมุนเขตร้อน ลูกที่ ยี่สิบ ของปี หกสี่ ที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทย ส่วนจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลาง หรือบริเวณภาคใต้ทางตอนบน ขอให้จับตาในด้านของโมเดลกันต่อนะครับ ซึ่งโมเดลยังคงมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับในช่วงนี้ ขอให้จับตาในด้านของสี่ภาคนี้นะครับ ว่าในด้านของตัวพายุจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ใด แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ จากการคาดการณ์ของแอดมินคาดว่า ผลกระทบของพายุลูกนี้จะมีเป็นบริเวณกว้างนะครับ บริเวณประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงบริเวณภาคใต้จะได้รับผลกระทบตามๆกันไปนะครับ รวมถึงขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรระมัดระวังนะครับในช่วงนี้ในด้านของการเก็บเกี่ยวผลผลิต รวมถึงนะครับ ต้นข้าวที่จะล้มระเนระนาด เนื่องจากนะครับจะเกิดลมแปรปรวนในระยะนี้ รวมถึงพืชสวนไร่นาของชาวบ้าน ต้องระมัดระวังนะครับ และหาไม้ค้ำยันไว้ด้วยในช่วงนี้ ในด้านของพ่อแม่พี่น้องประชาชน บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของหมอก และหมอกลงหนาจัดในหลายพื้นที่นะครับในช่วงนี้ ขอบคุณครับ
เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร